Morning Walk ฉบับแม่ลูกอ่อนมาดูกันค่ะว่าครึ่งเช้าทำอะไรบ้าง เป็นแม่ที่เลี้ยงลูกเองเหนื่อยสุด สาม เดือนแรก แต่หลังจากนั้นไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะ เราชิน
เราเป็นคนมีบุตรยากก่อนมีก็อยากมีมาก ไหว้พระขอพรไปหลาย ๆ ประเทศก็ขอขอให้มีลูก ขอให้มีลูกสักที
กลับมาอยู่ไทยความโชคดีคือใกล้บ้านคุณปู่คุณย่าเอาไปฝากได้แป๊บนึง หลังเอาลูกไปฝากครึ่งเช้าเราก็จะมีเวลาเคลียร์งานบ้านทำนู่นทำนี่
มีลูกมันเปลี่ยนทุกอย่างเลยอะทั้งวิถีชีวิตทั้งการใช้ชีวิตเราต้องปรับตัวหลาย ๆ อย่างเลย ใครที่จะมีนะ เราไม่ได้เชียร์แต่เราก็ไม่ได้ห้ามนะ ตัดสินใจเองได้เลยจะมีหรือไม่มี
เกือบจะเสร็จแล้วก่อนอาบน้ำแวะเคลียร์งานก่อน ทั้งหมดใช้เวลาไม่เกินชั่วโมงเสร็จแล้วคุณย่าก็จะเอาน้องมาส่งเพราะน้องยังติดเข้าเต้าอยู่ รอบเช้าพายอานอนน้อยประมาณ สามสิบ นาทีเราก็จะมีเวลาเคลียร์งานช่วงนั้นแหละ
ให้ลูกเข้าเต้ามันก็จะมีความสบายตรงที่ไม่ต้องล้างอะไรมาก แต่ว่าความลำบากคือลูกจะติดมาก แบบว่าไม่มีเต้าก็นอนไม่ได้ เป็นไงอยากมีลูกนักได้เลี้ยงสะใจเลย ลูกเราก็ไม่ค่อยซนหรอกไม่ดื้อเลย